สวัสดีค่ะ คลิปนี้ย่ามาชวนทำปุ๋ยน้ำหมักกากกาแฟอีกสูตรหนึ่งค่ะ เพื่อใช้ดูแลพืชผักที่เราปลูกในบ้านของเรา ทำได้ไม่ยากเลยนะคะ ก่อนดูคลิป ย่าฝากกดติดตามช่องปู่ย่าทำอะไรด้วยนะคะ เรามาดูวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ทำก่อนค่ะ เราจะใช้กากกาแฟสองแก้ว เปลือกไข่ครึ่งแก้ว น้ำตาลทรายแดงครึ่งแก้ว นมเปรี้ยวหนึ่งขวดเล็ก จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหนึ่งแก้ว และก็จะใช้น้ำเปล่าสามลิตรค่ะ ก่อนอื่นเรามาเตรียมกากกาแฟก่อนนะคะ เราขอกากกาแฟมาจากร้านกาแฟค่ะ เสร็จแล้วก็นำมาตากแดดให้แห้งสนิทประมาณ สองถึงสาม วันค่ะ ต่อไปเราก็มาเตรียมเปลือกไข่ค่ะ เราจะนำเปลือกไข่นี้นะคะ มาตากแดดให้แห้งสนิท เราจะตากแดดไว้ สองถึงสาม วันค่ะ เสร็จแล้วก็นำมาตำให้ละเอียดก่อนค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เราจะเทน้ำเปล่าใส่ลงในถัง สาม ลิตรค่ะ เราจะตวงน้ำใส่ขวดเปล่า หนึ่งจุดห้า ลิตร สองขวดค่ะ ต่อไปก็ใส่กากกาแฟลงไป สองแก้วค่ะ ค่อยๆทยอยใส่ไปทีละแก้วนะคะ แล้วก็คนผสมให้เข้ากันค่ะ ในกากกาแฟนี้นะคะ จะมีธาตุไนโตรเจน ฟอสฟอรัส และโพแทสเซียม ซึ่งเป็นธาตุอาหารที่พืชต้องการ ช่วยทำให้พืชเจริญเติบโตแข็งแรง และก็กลิ่นของกากกาแฟนี้นะคะ ยังช่วยไล่แมลงได้ด้วยค่ะ ต่อไปก็ใส่เปลือกไข่ลงไปครึ่งแก้วค่ะ พยายามคนผสมให้เข้ากันนะคะ ในเปลือกไข่นี้นะคะ จะมีธาตุแคลเซียม ซึ่งจะช่วยบำรุงให้ส่วนของพืชแข็งแรงทุกส่วนเลยค่ะ แล้วก็ยังมีธาตุกำมะถัน ช่วยในการไล่แมลงศัตรูพืชได้ด้วยค่ะ ต่อไปก็ใส่น้ำตาลทรายแดงลงไปครึ่งแก้วค่ะ ค่อยๆเทใส่ทีละนิดนะคะ แล้วก็คนผสมให้เข้ากัน ในน้ำตาลทรายแดงนี้นะคะ เป็นอาหารให้กับจุลินทรีย์ ซึ่งจะช่วยทำให้จุลินทรีย์ทำงานได้ดีขึ้นค่ะ เราจะใส่นมเปรี้ยวลงไปหนึ่งขวดเล็กค่ะ แล้วค่อยๆคนผสมให้เข้ากันนะคะ ในนมเปรี้ยวจะมีจุลินทรีย์แลคโตบาซิลลัส ซึ่งช่วยย่อยสลายสารอินทรีย์ในดิน ทำให้ดินร่วนซุย แล้วก็มีธาตุไนโตรเจน ซึ่งเป็นธาตุอาหารที่พืชต้องการค่ะ หลังจากนั้นเราจะใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใส่ลงไปอีกหนึ่งแก้วค่ะ ถ้าไม่มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจะใช้ อี เอ็ม หรือใช้จุลินทรีย์อื่นๆก็ได้นะคะ พยายามคนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วก็นำฝามาปิดไว้ เอาไปวางไว้ในที่ร่ม เราจะหมักไว้ สิบถึงสิบห้า วันค่ะ ช่วงที่เราหมักไว้นี่นะคะ ก็พยายามเปิดฝาแล้วก็คนให้เข้ากัน ทำวันเว้นวันก็ได้ค่ะ เพื่อช่วยระบายแก๊สออก หลังจากที่เราหมักครบ สิบห้า วัน เปิดฝาออกมา ก็จะมีฝ้าลอยมาด้านบนแบบนี้ค่ะ แล้วก็ดมดูก็จะมีกลิ่นน้ำหมักลอยออกมา เราก็นำไปใช้ได้เลยค่ะ เรามาดูวิธีการนำไปใช้กันค่ะ เราจะใช้น้ำหมักกากกาแฟครึ่งแก้ว ผสมกับน้ำเปล่า สาม ลิตร ผสมให้เข้ากันแล้วก็นำไปรดให้กับพืชผัก แล้วก็ไม้ดอกไม้ประดับได้ทุกชนิดเลยค่ะ เราจะใช้ปุ๋ยน้ำหมักกากกาแฟ รดให้กับพืชทุกชนิดสัปดาห์ละครั้งค่ะ ควรรดในตอนเย็นนะคะ เพราะกลิ่นของกากกาแฟจะช่วยไล่แมลงที่จะมากัดกินใบผักของเราในตอนกลางคืนค่ะ สำหรับการเก็บรักษาน้ำหมักกากกาแฟควรเก็บไว้ในที่ร่ม เราจะเก็บไว้ใช้ได้นานถึง สาม เดือนเลยค่ะ เรามาดูประโยชน์ของปุ๋ยน้ำหมักกากกาแฟกันค่ะ ช่วยดินร่วนซุยระบายน้ำอากาศได้ดีขึ้น ทำให้พืชออกใบเยอะ ใบใหญ่สีเขียวกรอบ ช่วยให้พืชแตกยอดออกดอกออกผลเร็วขึ้น กลิ่นของกากกาแฟช่วยไล่แมลงได้ด้วย อีกทั้งการทำน้ำหมักหรือปุ๋ยไว้ใช้เอง ก็เป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายในการซื้อปุ๋ยด้วยค่ะ ย่าอยากจะขอชวนทุกคนมาทำปุ๋ยน้ำหมักไว้ใช้เองทุกบ้านเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ การทำปุ๋ยน้ำหมักกากกาแฟสูตรนี้ทำได้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ คลิปต่อๆไปอยากให้ปู่ย่าทำอะไรช่วยกันคอมเมนต์มานะคะ ปลูกผักกินเองสุขภาพดีกันทั้งครอบครัวค่ะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปดีๆต่อไปด้วยค่ะ